สวัสดีค่ะสำหรับช่วงตอนนี้นะคะเราก็กำลังส่งมอบรถนะคะของน้องนันทการนะคะการรำนะคะอันนี้นะคะน้องขายปลานะคะอยู่ที่ตลาดไนท์บุรีรัมย์ของเรานั่นเองถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะก็จะเห็นน้องเดี๋ยวให้น้องเปิดหน้านิดนึงก็จะได้เห็นว่าน้องอยู่ที่ร้านขายปลานะคะน้องเชอรี่นะคะตอนนี้กำลัง ตั้งครรภ์อยู่นะคะแล้วก็ใกล้แล้วใกล้กำหนดแล้วบอกว่ารถเมื่อไหร่จะมาพี่หนูจะหนูจะไปแล้วนะหนูจะไปคลอดแล้วนะนะคะแล้วก็มาทันพอดีนะคะกับเจ้าตัวรถตอนเดียวคันนี้นะคะอ่านี่ค่ะบรรยากาศของการมารับรถวันนี้นะคะเราก็เซ็นเอกสารนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำพิธีเรียบร้อยนะคะไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะแล้วก็มาไหว้แม่ย่านางที่รถนะคะแล้วก็กำลังแสดงความยินดีกันอยู่นะคะที่ที่รถกันนะคะคุณพ่อก็ทำพิธีข้างในรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออรอใบเสร็จนิดนึงนะคะ ระยะเวลาประมาณสิบนาทีในการรอใบเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับน้องกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะออกรถอีซูซุ เอาไปใช้ในการขนปลาใช่ไหม บรรทุกหนักไหมจ๊ะตัวเอง
ครับ
บรรทุกหนักไหมที่จะเอาไปขน
หนักครับ
บรรทุกหนักนะคะ ใช้รถอีซูซุอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช้อยู่แล้วเนาะที่ร้านแต่ทีนี้มันไม่พอก็ต้องเพิ่มออเดอร์นะคะเพื่อที่จะไป เพิ่มผลกำไรของตัวร้านเราเนาะตอนนี้ ราคาพวกมีปลาแล้วก็มีอะไรบ้างจ๊ะหรือว่าขายปลาล้วนๆเลย
ขายปลาล้วนๆเลยครับขายปลา
ขายปลาล้วนๆเลยนะ
ขายอาหารด้วย
ขายอาหารด้วยนะคะก็ฝากมีโปรโมชั่นไหมช่วงนี้ราคาปลาอยู่ที่เท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะคะเป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลานิลครับปลานิล
เป็นปลานิลนะคะถ้าหากว่าใครต้องการนะคะในส่วนของปลานิลเนาะเอาไปใช้ปลาทำอาหารต่างๆนะคะก็มาได้เลยนะคะมีชื่อร้านไหม
พึ่งปลานิลสดครับ
อึ้ง
พึ่งพึ่ง
พึ่งพึ่งปลานิลสดนะคะอยู่ที่ตลาดไหนเป็นมีล็อกไหมตัวเอง
นี่ครับ
ล็อกที่เท่าไหร่
จำได้แล้วมีชื่ออยู่ครับมีชื่ออยู่
<laughs> มีชื่ออยู่นะคะแต่ว่า ใครที่อยู่บุรีรัมย์เนาะเข้าตลาดไหนตลาดสดเนาะ
ครับ
ก็จะเห็นร้านของน้องเขานะคะยังไงก็ฝากไปอุดหนุนปลาของน้องเขาด้วยนะคะวันนี้มารับรถเจ้าตัวตอนเดียวนะคะเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีค่ะ นำไปใช้ในการขนปลาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้คุณลูกค้า มาต่อประกันภัยพรบใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะค่ะ <laughs>
ราคาตอนเดียวราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาตอนเดียวตอนนี้ถ้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยคันนี้ของลูกค้าค่ะ นี่นะคะก็ป้ายแดงนะคะ ขอไข่สองหนึ่งศูนย์แปดออกไม่ได้งวดนี้
น่าจะออกออกออก
จัดเลยไหม
จัดเลย
จัดเลยนะคะ ทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดตัวเลยนะคะ กับ สองหนึ่งศูนย์แปด นะคะ วันที่งวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ ที่จะถึงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ เอาไปใช้ขนเงินขนทองเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะมาสอบถามรายละเอียดกับพวกเราได้นะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ถ่ายรูปกันอีกไหม กุญแจทองอยู่ตรงนั้นนะตอนนี้นะคะแนนก็ออกเอกสารใบเสร็จให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็จะมีสมุดรับ อ่า ไม่ใช่สมุดรับประกัน ตัวนี้เป็นสมุดป้ายแดงนะคะ ใช้คุมป้ายแดงเพื่อลูกค้าวิ่งเดินทางนะคะ อ่า ใช้ระยะเวลาที่เดิน ใช้ระยะเวลา เวลาที่ใช้ในการเดินทางนะคะ ก็จะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็จะได้รับสมุดเล่มคู่มือตรงนี้นะคะ ข้างในก็จะมีคู่มือต่างๆนะคะแล้วก็มีสมุดรับประกัน แต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องใช้สมุดรับประกันแล้วนะคะ เราใช้แอปพลิเคชันค่ะ ก็จะมีการสมัครแอปพลิเคชัน My Isuzu ให้กับคุณลูกค้านะคะ เอาไว้เวลาที่เราเข้าเช็คระยะนะคะ มีคูปองส่วนลดนะคะ ค่าอะไหล่ แปดร้อย บาท ห้า ครั้งอยู่ในแอปพลิเคชัน คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันก็โหลดได้เลยนะคะ My Isuzu ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบเสร็จนะคะ เราก็ออกให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้คุณลูกค้าเซ็นกันค่ะอันนี้คุณลูกค้าก็จะเอาฤกษ์เป็น สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีในการออกรถวันนี้ <laughs> ขึ้นเลยจ้า ขึ้นรถใหม่
เอาจะนั่งรถใหม่หรอ
<laughs> อันนี้ก็ลูกสาวนะคะ
แม่ เอานั่งกับแม่ว่าแม่แม่แม่อะไรแล้วอู้
ก็นั่งหน้าได้หรือมั้งสามคนน่ะนั่งหน้าไหมได้ไหมล่ะสามคน
ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่รอรถนะคะ จนวันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาออกรับรถอีซูซุของเราไปใช้งานเพิ่มเติมในกิจการนะคะ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ มีความสุขกับการใช้งานรถอีซูซุของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ แสดงความยินดีในการมารับรถคันใหม่กับคุณลูกค้านะคะ ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วค่ะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองค่ะ เฮงเฮงเฮงนะคะ